สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อหลอด พ่อหลอดเพิ่นได้แนวทางมา เพิ่นมาแบ่งปันครับ เพิ่นได้ตัวใดหรือมีเลขฝันตัวใด เฮาลองไปติดตามความฝันของพ่อหลอดกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อหลอดครับ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้หมอรวยก็มาตามแนวทางพ่อหลอดหน่อยเด้อนะครับ พอดีพ่อหลอดมาบอกฟังว่า ห่วย มีเลขมาบอกเป็นตัวเลยว่านะ บ่ต้องฝันมันยากกันว่านะครับ
ฝันนี่มันยากหยัง ฝันมีแต่ฝันไปลอยน้ำ เขาพาไปลอยน้ำทางไหนเนี่ยบุ ฝันได้
เออ
นี่เลขเป็นตัวโดยตรงเด้ เลขกันพ่อใหญ่พระเจ้าอยู่หัวนี่
เออ
เลข 77 เป็นหยังจังเพิ่นจังว่าเลข 77 เพิ่นให้คนปลูกต้นโพธิ์ไทรของเพิ่นนี่
ครับ ทั่วประเทศบ่
ประเทศไทยมีอยู่ 77 จังหวัด ปลูกพร้อมกันหมด 77 จังหวัดนี่
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 11 วันอาทิตย์ว่าหั่น วันเลือกตั้งนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
โอ้ พ่อหลอดเลยมัก
เออ บัดที่นี่ของพ่อใหญ่เรดิโอ 14 นี่ คือของพ่อใหญ่สันปะปะปะ องค์อยู่แล้วนี่ล่ะ
องค์ปัจจุบันที่เรียกตั้งมาใหม่
องค์เดียวนี่ล่ะ องค์เดียวนี่ล่ะ องค์ตั้งใหม่เด้นี่ อันเก่ามันเพิ่นตายแล้ว อายุ 88 ปี
เออ ก็ 88 ปีเนาะ
เออ อันเก่านั่น 88 อันใหม่ เรดิโอ 14 อันใหม่นี่ อันใหม่นี่ เรดิโอ 14 อันใหม่นี่ นั่นละ นั่นละ เป็นสนั่น
เลยมัก 14 นำ
บัดที่นี่เลขนี่ เลข 9 นี่ มันเป็นสี่เลข 9 นี่ คือให้ปลูกเวลา 3 โมงเช้า คือ 9 นาฬิกา นั่นล่ะ ยามมื้อเช้านั่น มันมีเลข 9 พร้อมเด้ เขียนไว้หั่น มีเลข 9 พร้อม
เออ
นี่ล่ะ คันเอาสามตัวใส่ก็ 3 โอ้ 977 หรือ 911 941 ไปจั่งซี้ วันมีเท่านี้ แนวบอก นี่ล่ะ แนวทางมันเต็มเลย ของพระเจ้าสันตะปาปานั่น ขององค์ผู้เพิ่นตายนี่ องค์ใหม่เด้นี่ องค์ใหม่เด้
เก้า
เรดิโอ 14 นี่
977 วะ
แม่น เลขสามตัวนี่ 977 นี่ เลขรัฐบาลไทยกับ 77
ครับ 97 เนาะ
เออ 11 บาท เดี๋ยวแต่สิแปลไปช่วงนั้นมีเท่านั้น
11 นี่คือหยังวะ
เอาวันอาทิตย์ที่ 11 เขาให้ปลูกไหม
โอ้ มื้อปลูกบ่
เออ มื้อปลูกเด้นั่น
ครับผม
เออ
แล้วก็ 14 อัน
14 นี่เรดิโอ 14 พระเจ้าสันตะปาองค์ใหม่นี่
ปาใหม่เนาะ
เออ เอาเว้ย บ่ได้บอก บ่ได้ฝันยาก ใส่เข้าไป
เนี่ยนี่ดอก มันสำคัญ บางครั้งคนก็ลืมเด้ เรื่องสำคัญของคนนี่ส่วนใหญ่ก็มักออกอยู่
แม่น
เฮาก็บ่ควรพลาดเด้เนาะเนาะ
เออ
วาระสำคัญนะ
สันปะปะปาเส้นฟีดเท่านี้แหละ
14 ครับ 77 เนี่ยเนาะ
แม่น กับ 11 อันเลข
11 ตัวมักเนาะ เท่านั้น สามตัวเนาะ
เออ
บางคนอาจสิลืมเด้ บ่คิดพ้อ
เออ นี่คือว่ามาย้ำ มาย้ำ
เออ วางอัน องค์กรมันเสียก็ยังออก 88 เนาะ
โอ้ย 88 แล้ว
เต็มๆ เนาะ
บ้านนี้ออกไปสวนดอนมันเป็นกินคากซื้อกัน
เออ
อาจารย์สวิทย์ว่า กับอาจารย์ศิลป์ว่า ตีเลขตัวใด ตลอดบ่ได้ตี หินคากสองตัวมันก็แปดขา ก็เป็น 88 แหม หินคากสองตัวก็ 88 ปานใดว่าซั่น
เออ เว้าอยู่พุ่นว่าเด้
เออ สัตว์น้ำสี่ก็เอา 488 ก็ได้ เลยว่าซี่ บอกเพิ่น
นี่ละนำไปถืก เว้าง่ายก็ถืกเด้
ถึงนี่แหละเนาะ เจอโลดแล้ว ไปคุ้มหลวงตาหนายังได้ก็บ่ซื้อมา เดี๋ยวเงินไปซื้อ 40 เฉยแหม
โอ้
เออ มื้อก่อนก็มาอีกเด้
เด้
สิมาซื้อเลข 40
เพิ่นสิมาตามตัวเก่า
เออ เพิ่นสิมาตามตัวเก่าเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ย นายไปซื้อมันยากเนาะ ซื้อ 11 น่ะ บอกเพิ่น
แล้วบอกเพิ่น 11 ป่ะครับ
เออ 11 กับ 77 เด้อนะ สะดวก
งวดก่อนเนี่ยบอกเพิ่น
88
88 มันบ่เอานำ
เออ เล่าไปซื้อ มื้อบะบอก 11 เพิ่นก็หัวขวดคือเขาว่า หลวงตาหนา จังซั่นเพิ่น
เออ เนาะ มักมือกันเนาะ
แต่ว่าเลขพ่อใหญ่หลอดเขามักบอกว่าเป็นเลขคู่ คือ 88 ว่าหั่นล่ะ
โอ้ นี่ละเลขซื้อง่าย เลขบ่ได้
บอกว่าใหญ่รุ่นไม่ เบิ่งบิลนำเพิ่น บ่ได้ซื้อเนาะ เอามีรุ่นเจ้าคือซื้อแต่ยังซี่ แต่คือบ่ซื้อ 88 ว่าซั่น
เออ
กูบ่มักเนาะ แต่ว่ากูซื้อเสียบหลอดมึงนี่เด้ แต่ว่ากูบ่ซื้อ กูขึ้นมักนำมึงอยู่เสียบหลอด แต่ว่ากูบ่ซื้อดอก 88 พะนะ โอ้ย ห่าเอ้ยว่าเลยบ่เพิ่นเลยก็เลยบ่ถือ
ครับผม
นี่ทำนี่ล่ะบอกตรงไปโลดดอก บ่ได้อำ อันนี้ก็เลขคนไทยเนาะนี่แม่น 77 กับ 11 นี่แม่
ครับ
เลขพ่อใหญ่แผ่นดินเฮาซุมื้อนี่ล่ะพระเจ้าอยู่หัวนี่
ครับ
เพิ่นให้คนปลูกต้นไทร
ต้นไทรต้นโพธิ์ป่ะ
ต้นโพธิ์ไทรนี่ล่ะ
โพธิ์ไทรป่ะ
เออ
เอานะครับ พ่อหลอดให้มาเด้อนะครับ เป็นเลขพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงดำริให้ปลูกต้นโพธิ์ไทรเนาะ เรื่องไหนนี่แหละเพิ่นว่า 77 จังหวัดนะครับ
แม่น ปลูกพร้อมกันนี่
ว่าสัก
ปลูกพร้อมกันในเวลา 3 โมงเช้า
เรียกว่ามีเก้าเนาะ
เออ
เลยเป็น 977 ส่วน 77 นี่คือเลขจังหวัด
เลขจังหวัด
77 จังหวัดนะครับเนาะ
แม่น
เลยตัดให้ 97 นำนะครับ ส่วน 11 นี่คือ
คือมื้อปลูก
มื้อปลูกนะครับ
วันอาทิตย์ที่ 11 พู้นแหล้วว่างั้น
เขาเรียกว่าสันปะปาปาเนาะ
เลโอ 14
14 เนาะ คือเป็นอันเขาเอิ้นองค์ที่ 14
แม่น
นะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับเลขพ่อหลอดเลขใกล้ๆโตนี่แหละ บางคนอาจจะลืมก็ได้เนาะนะครับ
โอ้ย ฮะ ก่อน 88 ครับ ก็จะว่างเนาะ เลขผู้คนตายอยู่เนี่ย
ครับผม
เขามีตั้งแทนนี่ เลโอ 14 ผู้ตั้งมาแทน
ครับผม น่าสนใจเด้อนะครับ นี่นะเลขสำคัญสำคัญสิส่วนใหญ่ออกดีนะครับ บางคนก็สิลืม บางคนก็สิบ่คิดพ้อเนาะ นะครับ พ่อหลอดก็มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานกัน สำหรับแนวทางพ่อหลอดในวันนี้นะครับ ถือว่าเลขงามอยู่ เลข 14 เนี่ยนะครับ บางครั้งวันสำคัญนี่มองข้ามบ่ได้เด้
นี่แม่มึงมาฟังนำหมู่ตูติ
มึงสิมาใบ้หวยวะเหรอ
เฮ้ย อยากแสดงนำหมู่ตูติ
เออ บอกบ่ถืกมึง
โอ้ เป็นยังไงเนาะ คือไฟเหลืองแต่เนาะเวลา
เออ
ไฟเหลือง ไฟหีดำ หามันเอ้ย
เนี่ย บ่ได้เข้ากล้องเลยเหรอวะ
เอา
เฮ้ย เอฟซีบ่ได้ยินดอก เอฟซีหูบ่ดี
ไฟเหลืองหีดำ
เอากล้องไปตัดออกนะ
ได้ นี่นี่ก็ได้ บ่มีหีนี่
โอ้ย บังกัน บังกัน เฮ้ย ว่าหลอดก็ได้
ไปตลาด
เออ
มาใส่เธอ มาแต่แม่
ว่าหลอดแล้วคนบอกตรงๆ คือแม่ปูเด้ เว้ากันจนบ่คือกันล่ะ
บอกไม่ได้ปู
เออ
ปูเขาแต่เป็นคน
เป็นได้ละพ่อ
แต่ว่าเขาย่ำไป
กล้วยบ่ซื่นนี่ว่าฝนห้ำ
โอ้ย เขาอยู่ในคอกเขาบ่
เจ้ บ่ออกบ่มื้อนี้ สิมีแฮงคิงเนาะ ฝนตกใส่เนาะ
เขากินหม้อมา
เดี๋ยวนี้งัวควายฝนตกแน่ก็สิไคแน่ดอกซื่น
โอ้ย ทำภาพพญายอยว่า
ครับ เอานะครับ ก็นี่ละ ในทางพ่อหลอนก็ให้เป็นวันสำคัญเนาะ ผมบ่ฝันมันว่า ฝันก็ฝันไปลอยแต่น้ำมันว่า ตีตัวไหน
มันมีหม่องตี
บ่มีหม่องตีมันว่า เอานี่ละ เอาวันสำคัญนี่ละไปโลด เอา
ตัวมันไปโลด
นะครับ จังดี เอาโลด บ่ต้องตียากนะพ่อเนาะ
ฝันมันได้ฝันมันได้ตีเนาะ
ครับผม
เอาเป็นโตเลยมันจังแจ๋ว
แจ๋วเลยเนาะเนาะ นี่ล่ะ เพิ่นว่างวดนี้ก็มีเนี่ย คือเกี่ยวกับในหลวงนี่ล่ะ ให้ปลูกต้นโพธิ์ เพิ่นว่า 77 จังหวัด ปลูกจังหวัดละต้นนะครับ ในเวลา 9 นาฬิกา
คือ 3 โมงเช้า
ก็เลยเพิ่นว่าเลข 977 เด้อนะครับ ส่วน 77 คือ 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับเนาะ
แม่น
ตัดให้ 97 นำนะครับ ส่วน
วันที่ 11 เป็นวัน
วันที่ 11 วันที่ปลูก
เนาะ
วันปลูกเนาะครับเนาะ
ปลูกพร้อมกัน
ก็เลยเอา 11 นะครับ กับเลขพ่อสันปาปาปาเด้อนะครับ ใน
เรดิโอ 14
เรดิโอ 14 เพิ่นว่า
เออ นั่นแหละ
เพิ่นเลยมักเด้อนะครับพ่อหลอน
เรดิโอ 14
ก็ลองเบิ่งนำเพิ่นเด้อนะครับ เลขวันสำคัญมักจะออกนะครับ บางคนก็จะมองข้ามไปนะครับ สิ่งใกล้ๆตัวบางทีเฮามองข้ามนะครับ ก็อาจออกได้คือกัน เอาให้โชคให้หมานนำพ่อหลอนในวันนี้เด้อนะครับ เอาเลยก็นำเสนอแนวทางให้เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่มักเลขวันสำคัญนะครับ พ่อหลอนเพิ่นก็งวดก่อนเพิ่นก็เตือนหมู่อยู่ว่า 88 เด้อนะครับ ก็บ่มีคนซื้อนำ
เลขบ่งาม
งวดนี้ก็นี่ล่ะพี่น้อง 14 11 77 นะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆนะครับ ขอให้โชคให้หมานนำพ่อหลอนในงวดนี้เด้อนะครับ ขอบคุณพ่อหลอนหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันทางพี่น้องเอฟซี โชคๆ หมานๆ สุขสุข สวัสดีครับ